It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ 507 อยู่กับผม ท็อป ณัฐวุฒิ หาญสุวัฒน์นะครับ ในโลกยุคดิจิตอลที่มีการติดต่อสื่อสารกันแทบจะตลอดเวลานะครับ มันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า การสื่อสารอีกแล้วสำหรับการพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องน่าแปลกใจครับที่ธุรกิจจำนวนมากเนี่ยมีปัญหากับเรื่องพื้นฐานแบบนี้ตลอดเวลาเลย ซึ่งมันก็นำมาสู่ปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นครับที่ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลงครับขาดขวัญกำลังใจแล้วก็มีความเครียดเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้มาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆของการสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพที่เป็นเรื่องที่หลายแห่งมองข้าม แต่มันจะส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมองค์กรอย่างรุนแรงครับส่งผลกระทบต่อการเติบโตและความสำเร็จโดยรวมขององค์กรด้วยครับเพื่อให้เข้าใจถึงความสำคัญของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะครับเราต้องมองว่ามันคือเหมือนเส้นเลือดใหญ่ขององค์กรครับ มันเป็นตัวที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดและข้อเสนอแนะต่างๆมันส่งเสริมการทำงานร่วมกันแล้วก็ก่อให้เกิดนวัตกรรม แต่เวลาที่ไอ้เส้นเลือดใหญ่ท่อนี้ครับมันหยุดชะงักหรือถูกปิดกั้นนะครับ ผลที่ตามมาแน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อองค์กรครับมันส่งกระทบต่อความผูกพันของพนักงานการตัดสินใจแล้วก็ประสิทธิภาพและสุขภาพโดยรวมขององค์กร พอพูดถึงผลกระทบเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยผลกระทบของการสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพคืออย่างแรกมันคือการมีส่วนร่วมของพนักงานที่ลดลงมันนำไปสู่การที่การสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพมันนำไปสู่การขาดความชัดเจนเกี่ยวกับบทบาทความรับผิดชอบและความคาดหวัง ซึ่งมันมักจะเกิดกับความสับสนและความยุ่งยากในหมู่พนักงานนะครับเมื่อบุคลากรไม่แน่ใจว่าหน้าที่ของตัวเองหรือเป้าหมายขององค์กรมันคืออะไรกันแน่นะครับมันก็แน่นอนว่าส่งผลกระทบอย่างมากต่อทั้งแรงจูงใจแล้วก็ระดับการมีส่วนร่วมเพราะเขาไม่รู้ถ้าเขาทำอะไรอยู่นะครับและนำไปสู่ประสิทธิภาพการทำงานที่ลดลงแล้วก็การลาออกที่สูงขึ้น ผลกระทบถัดมาเลยก็คือมันนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่ดีครับ การตัดสินใจเนี่ยในองค์กรไหนๆก็ตามเนี่ยมันต้องอาศัยข้อมูลที่ทั้งถูกต้องแล้วก็ทันท่วงทีเวลาที่การสื่อสารมันล้มเหลวเนี่ยครับคนที่มีอำนาจตัดสินใจเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลสำคัญสำคัญได้ซึ่งแน่นอนมันนำไปสู่การตัดสินใจโดยขาดข้อมูลหรือที่แย่กว่านั้นคือเข้าใจผิด ซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียต่อทิศทางเชิงกลยุทธ์และประสิทธิภาพขององค์กรอย่างมหาศาลเลยก็ว่าได้ครับ ต่อมาก็คือเรื่องของความเชื่อใจครับที่มันจะพังลงเพราะว่าความไว้วางใจเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญขององค์กรที่จะประสบความสำเร็จเลยครับมันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากการที่เรามีการสื่อสารที่เปิดเผยซื่อสัตย์และสม่ำเสมอถ้าเรื่องเหล่านี้หายไปเนี่ยความ ใครสงสัยความไม่แน่นอนบางอย่างมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นครับมันสร้างความเสียหายต่อความสัมพันธ์แล้วก็ทำลายความไว้วางใจที่พนักงานมีต่อผู้นำต่อทีมแล้วก็ต่อเพื่อนร่วมงานครับนี่ก็เป็นผลกระทบใหญ่ๆของการมีการสื่อสารที่เรียกว่าไม่มีประสิทธิภาพนะครับแต่มันก็ไม่ใช่แปลว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ครับแน่นอนครับเหมือนกับทุกๆเรื่องเนี่ยการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเราสามารถสร้างขึ้นได้ แล้วสิ่งสำคัญมันก็มีอยู่ประมาณ3ข้อครับในการที่จะทำให้ไอ้เส้นเลือดใหญ่เส้นนี้เนี่ยมันแข็งแรงขึ้น อย่างแรกก็คือทำ priority ให้ชัดครับแล้วก็สร้างความโปร่งใส องค์กรเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับการสร้างการสื่อสารที่ชัดเจนรัดกุมและโปร่งใสในทุกๆระดับครับความชัดเจนในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงกำหนดแล้วก็สื่อสารบทบาทความรับผิดชอบต่างๆรวมถึงเป้าหมายขององค์กรความคาดหวังใดๆเนี่ยให้ชัดเจนกับพนักงานแต่ละคนเลยครับเขาจะได้รู้ว่าองค์กรคาดหวังอะไรจากเขาองค์กรกำลังพาเขาไปไหนแล้วสิ่งที่เขาทำมันมี impact อะไรกับองค์กร นอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความโปร่งใสครับเกี่ยวกับกระบวนการตัดสินใจว่าที่มาที่ไปหรือทิศทางเหล่านี้มันไปมายังไงครับแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับองค์กรเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้าง ต่อมาก็คือการสนับสนุนให้เกิดการให้ความเห็นครับ วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรที่มันเต็มไปด้วยความคิดเห็นเนี่ยเป็นอีกขั้นตอนสำคัญสู่การสื่อสารที่ดีขึ้นครับกระตุ้นให้บุคลากรได้แสดงความคิดเห็นข้อกังวลโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกลงโทษผู้นำก็เองก็ควรเป็นแบบอย่างของพฤติกรรมนี้ครับโดยการถามหาแสวงหาแล้วก็ชื่นชมเวลาที่มีคนติชมตัวเองอย่างกระตือรือร้นครับ ต่อมาก็คือเราต้องลงทุนในการฝึกอบรมแล้วก็การสร้างเครื่องมือการสื่อสารนะครับการลงทุนในการฝึกทักษะการสื่อสารเนี่ยมันช่วยเพิ่มความสามารถของแต่ละบุคคลในการรับส่งข้อความได้อย่างมีประสิทธิภาพมหาศาลเลยในขณะเดียวกันครับเครื่องมือก็เป็นตัวช่วยที่ดีครับทั้งเครื่องมือการสื่อสาร Slack หรือ Teams หรือ Zoom ใดๆแล้วก็รวมถึง เครื่องมือด้าน Project Management ต่างๆนะครับมันจะช่วยให้การสื่อสารมีความชัดเจนและมีประสิทธิภาพได้มากกว่าเดิมครับสุดท้ายนะครับก็คือการส่งเสริม psychological safety ครับวัฒนธรรมองค์กรที่มี psychological safety เนี่ยคือองค์กรที่บุคคลรู้สึกสบายใจครับสบายใจในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดงออกซึ่งข้อกังวลโดยไม่ต้องกลัวว่าผลกระทบด้านลบที่ถ้าพูดไอ้สิ่งเหล่านี้ไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองหรือเปล่า และมันจะเพิ่มความประสิทธิภาพในการสื่อสารโดยรวมขององค์กรได้มากๆครับผู้นำเนี่ยต้องคอยปลูกฝังสภาพแวดล้อมที่มันมี psychological safety นี้อย่างแข็งขันครับแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเห็นอกเห็นใจครับความใจกว้างแล้วก็ความเคารพในตัวพนักงานแล้วก็ลูกทีมเพื่อให้การสื่อสารของพวกเขาเนี่ยได้รับการรับฟังครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยครับการสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันสามารถสร้างแรงกดดันเงียบๆในองค์กรขึ้นมาได้ครับซึ่งสิ่งนี้มันจะคอยทำลายวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็ประสิทธิภาพใดๆเกี่ยวกับการทำงาน องค์กรควรที่จะยอมรับจุดบกพร่องนี้ครับแล้วก็ปรับตัวและใช้กลยุทธ์เพื่อปรับปรุงพัฒนาการสื่อสาร มันจะช่วยองค์กรเนี่ยสามารถที่จะส่งเสริมให้พนักงานเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานได้มากขึ้นครับแล้วทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยรวม ความพยายามในการพัฒนาการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพนะครับไม่เพียงแค่ว่ามันจะช่วยบรรเทาปัญหาด้านนี้เท่านั้นนะครับแต่มันยังช่วยสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงให้กับองค์กร แล้วก็จะเป็นตัวผลักดันให้องค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นในยุคที่การ เติบโตเนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ยากที่จะมีใครไล่ตามทันครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.